สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ท Thanarat Penjan นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องราวข่าวสารรถใหม่ๆเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอเป็นรถ Motocross รุ่นใหม่ก็คือ Ducati นั่นเองครับ หลายคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับข้อมูลรถรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นรถที่แรงที่สุดในรายการ MotoGP แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้กวาดโพเดียมรัวๆเลยนะครับ แล้วก็มีนักแข่งที่เป็นแชมป์โลกล่าสุดถึงสองสมัยนะครับ MotoGP นะครับ ตอนนี้ก็มาลุยตลาด Motocross บ้างแล้วนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ Ducati ได้เปิดตัวทีมแข่ง ก็มีทั้ง MotoGP นะครับ แล้วก็พิเศษตอนหลังนะครับ เปิดตัวทีมแข่งรถ Motocross ครับ ซึ่งเป็นตัวรถที่เขาพัฒนากันมาหลายปีนะครับ ชื่อรุ่นว่า Ducati Desmo สี่ร้อยห้าสิบ Mx นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ยังไม่มีขายครับ ก็เป็นการพัฒนา ร่วมกันระหว่าง Ducati แล้วก็ดึงนักแข่งที่เป็นแชมป์โลก เอ็ม เอ็กซ์ จี พี ถึง เก้า สมัยอย่างอันโตนิโอ ไคโรลีนะครับ หรือว่าโทนี่ ไคโรลีนักแข่งชาวอิตาลีมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาแล้วก็เป็นผู้ร่วมทดสอบรถรุ่นนี้นะครับ ก็ใช้นักแข่งประเทศตัวเองเลยเพื่อมาพัฒนารถประเทศตัวเองเช่นกัน โดยปีนี้ครับตัวรถนะครับจะผลิตแต่รุ่น สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี เพียงรุ่นเดียวนะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ยังไม่ได้ผลิตก็เน้นเป็นที่รุ่นใหญ่ที่สุดก่อน ปีนี้ได้ส่งแข่งรายการ อิตาลี Motocross Championship นะครับ ก็เป็น Motocross ชิงแชมป์ประเทศอิตาลีนะครับ ส่งนักแข่งทั้งหมด สอง คนนะครับ ตัวหลักก็คืออเล็กซานเดอร์ ลูปิโนนะครับ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นนักแข่ง เอ็ม เอ็กซ์ จี พี เก่า ก็เป็นนักแข่งชาวอิตาลีเหมือนกัน แล้วก็มีอันโตนิโอ ไคโรลีนะครับ เบอร์ตองสอง พี่เหยินเราก็ลงร่วมทำการทดสอบแล้วก็แข่งขันเป็นบางสนามครับสำหรับรายการอิตาลีแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งมีหลักๆอยู่แล้ว สอง คนในทีม แล้วก็ในปีนี้นะครับ ไคโรลี่ได้นำรถ Ducati ลงแข่งในรายการ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี ด้วย เป็น wild card เพียงหนึ่งสนามนะครับ เป็นสนามทรายที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ ก็เป็นการนำลงไปแข่งกับ รถยี่ห้ออื่นที่เป็นระดับท็อปของรายการ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะครับ คือรายการใหญ่ที่สุดของโลกแล้ว ก็จบอันดับกลางๆนะครับ ประมาณอันดับที่ สิบ กว่าๆ เพราะว่าด้วยตัวรถด้วย แล้วก็ล้างสนามไปนานด้วย อาจจะสู้เด็กๆที่ รุ่นใหม่ไฟแรงความเร็วขี่กันดีมาก แล้วก็แข็งแรงมากนะครับ อาจจะแพ้กำลังตรงนั้นไป ก็เลยทำให้จบอันดับไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนเป็นการลงไปหาข้อมูลเพื่อไปพัฒนารถมากกว่านะครับ ซึ่งแผนในปีหน้านะครับ Ducati จะทำทีมส่งแข่งในรายการ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี ด้วย ซึ่งข่าวล่าสุดออกมานะครับว่าได้ดึงตัวนักแข่ง จากทีมโรงงานคาวาซากินะครับ อย่างเจเรมี่ซีเวอร์ครับ หมายเลข เก้าสิบเอ็ด ก็เซ็นสัญญาแล้ว สอง ปีในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ปีหน้าก็จะมาลุยเต็มตัวสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี นะครับ โดยค่าย Ducati แล้วก็ต้องรอติดตามว่าจะมีนักแข่งคนไหนเข้ามาเพิ่มเติมร่วมทีมอีกไหมนะครับ ส่วนข้อมูลทางเทคนิคนะครับ Ducati ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักสำหรับตัวรถตัวนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่กำลังพัฒนาอยู่ แล้วก็ยังไม่เปิดเผย ต้องรอตัวที่ขายทั่วไปนะครับ วางขายเมื่อไหร่ก็คงจะเปิดเผยรายละเอียดที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ แต่จากที่ผมสังเกตรถตัวแข่งนะครับ ที่เขาแข่งทั้งรายการอิตาลีแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี เนี่ย ก็มีของแต่งไม่ธรรมดาเลยนะครับ เครื่องยนต์เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่จังหวะ สตาร์ทมือเป็นหัวฉีดอยู่แล้วนะครับ ภายนอกที่มองเห็นโช้คอัพก็ใช้ของโชวานะครับ เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่น ก็มีความแตกต่างจากรถยุโรปนะครับ ถ้าเป็น เค ที เอ็ม Husqvarna Gas Gas ก็จะเน้นเป็นโช้ค ดับเบิลยู พี หรือว่า White Power แต่ว่า Ducati เลือกเป็นโชวาเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น แล้วก็โช้คหน้าแน่นอนเป็นระบบสปริงแน่นอนถ้าเป็นโชวานะครับ แล้วก็โช้คหลังก็เป็นสปริงอยู่แล้ว อี ซี ยู ตัวนี้น่าจะมาใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็น อี ซี ยู ของยี่ห้อ Get อี ซี ยู นะครับ ก็เป็นยี่ห้อที่ดัง แล้วก็นักแข่งใส่กันอยู่หลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นทีมโรงงานทั้ง เอ็ม เอ็กซ์ จี พี หรือว่า เอ เอ็ม เอ ก็ใช้กันอยู่เยอะนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลติดอยู่ที่บังโคลนหน้าด้วย ถ้าใครสังเกตจะเห็นตัวที่อยู่บังโคลนหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เพื่อรับส่งข้อมูลนะครับ ท่อเป็น Akrapovic ครับ ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เหมาะสำหรับสนาม Motocross นะครับ Akrapovic นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังเป็นของ Brembo ครับ แล้วก็คลัตช์น้ำมันก็เป็น Brembo เหมือนกันนะครับ วงล้อเป็น Excel แล้วก็ที่จากสังเกตภายนอกนะครับ ดีไซน์เปลือกพลาสติกก็มีรูปทรงที่เพรียวบางล้ำสมัยเข้ากับรถยุคใหม่นะครับ เน้นเป็นบางๆเพื่อลู่ลมแล้วก็เป็น Air Flow ประมาณนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายยุโรปญี่ปุ่น หรือว่าค่าย Ducati ใหม่ก็ทำมาเป็นเพรียวบางเหมือนกัน เพื่อให้ควบคุมได้ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเลี้ยวจะคล่องตัวมากขึ้น ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าในอนาคตเมื่อมีวางขายแล้วนะครับ จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาแรงกว่าเพื่อนอยู่แล้วสำหรับ Ducati นะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าเมื่อวางขายนะครับ ราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเปิดราคามาแล้วมีวางขายแล้วเนี่ยยังไงประเทศไทยต้องมีมาแน่นอน เพราะว่าผู้คนชอบอะไรที่แตกต่างแล้วก็แปลกใหม่นะครับ และที่สำคัญในปีหน้าจะมีจัดแข่งรุ่น สี่ร้อยห้าสิบ ซี ซี แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอามาก็ได้แข่งในประเทศไทยแน่นอนสำหรับ Ducati Desmo สี่ร้อยห้าสิบ Mx นะครับ วันนี้ก็นำมาฝากเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อาจจะไม่ครบถ้วน ยังไงแล้วถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าราคาอัปเดตเมื่อไหร่ วางขายเมื่อไหร่นะครับ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้รับชมกันอีกแน่นอนครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ